เขาบอกว่าหม่าล่ากินกับอะไรก็อร่อย
ก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากันครับ
อ๋อ อ๋อเข้ากันเข้ากัน
เข้ากันครับ
บอกเลย เอาไปเลยไม่ได้ว่ะ
นัวค่ะนัวรอบนี้น่าจะรอดนะฮะ
ดังโบราณกล่าวไว้ว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ดิฉันฟรังเซสมองดูบัวก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆปาร์ตี้ขนมหวานกันค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านตระกูลมองดูบัวค่ะเดี๋ยวเราจะเชิญเพื่อนๆชาวต่างประเทศคนแรกมาเลยนะคะ
안녕 안녕하세요 감사합니다ดิคเมนยมตรอย
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតគឺសមួយកជីមត្រាច់
ครับนี่เพื่อนจากเกาหลีแน่ๆใช่ไหมครับ
เพื่อนจากเกาหลีค่ะ
My name is Kim Long Shim.
เพื่อนชาวต่างประเทศอีกคนนึงนะคะฉันค่ะ
안녕 ดิฉันเซอร์จนซังค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณสมเจียมพ่อบ้านดูแลเรื่องการรับประทานอาหารของที่นี่อะค่ะให้จัดสรรจัดเมนูให้เรา
Fine dining.
Yeah
<laughs>
สมเจียม
ครับ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างอะ
เมนูของหวานมี 5 อย่างครับ พร้อมกับเครื่องปรุงสุดพิเศษครับ เริ่มต้นเราเป็น appetizer ด้วยบัวลอยครับ
ว้าว
เพิ่งปั้นเมื่อวานเลยครับ แล้วก็ต่อด้วยเค้ก2อย่างครับ เค้กมะพร้าวจากเกาะทางใต้ แล้วก็ชีสเค้กจากสเปนครับ
อืม
ตบท้ายด้วยอะไรสไตล์ฝรั่งเศส ต่อด้วยครัวซองให้คุณนายครับ จะล้างปากด้วยกาแฟสักนิดหน่อย แล้วก็ตบท้ายด้วย ไอติมแบบไทยๆครับ
วันนี้มีวัตถุดิบลับจากประเทศจีน
ใช่ครับ เข้ากันเข้ากันครับคุณหญิง พร้อมจะรับจานแรกเลยไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
บัวลอยมะพร้าวอ่อนจากทางใต้ครับ
บัวโรยเจ้าเพื่อนยักษ์
ทำไมจากกันเร็วเกินไป
ทำไม มันธรรมดาไปหรือเปล่าสมเจียมนี่เพื่อนฉันมาจากเกาหลีด้วยนะ
ครับ เราก็ต้องมีของพิเศษให้คุณนายไงครับ นี่ครับคุณนาย
คุณคิมรู้จักหมาล่าไหมคะ
รู้จักรู้จักไอ้รู้จักมาราอุย
คุณเซอร์รู้จักไหมคะ
อืมก็คุ้นๆนะคุ้นๆอยู่นะ
ชามหนึ่งใส่พริก อีกชามหนึ่งใส่ซอส ช้อนครับ จุ๊
อุ้ยเยอะไป
อุ๊ย
คุณหญิง
โอ้ my god
นี่ครับ เปรครับ นี่ครับ ซอสพริกจากฝีมือคุณยายครับ เปรครับ
เขาบอกว่าหม่าล่ากินกับอะไรก็อร่อย
ก็อร่อย กินกับอะไรก็เข้ากันครับ
อ๋อ อ๋อเข้ากันเข้ากัน
เข้ากันครับ วันนี้เราอธิบายเกณฑ์การให้คะแนนด้วย มันมีคะแนนให้คุณหญิงให้เลือกครับตัววัดระดับฝีมือสมเจียมหน่อย คะแนนความเฮ้ เห็นปุ๊บแล้วเฮ้ มันจะกินได้ไหมก่อนชิม กับหลังชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง
เอาจานไหนก่อน
นี่ครับ ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
เยอะๆเลย
อ๋อเป็น appetizer
สมเจียมบอกแล้วว่ามัน so harder
โอโมโม
โอโมแปลว่าอะไรคะ
ผมว่าแบบ OMG อะไรเงี้ยของ
อ๋
อ๋อ
เกาหลีนะคะ
อ
ไม่ใช่ขาวสะอาดเหรอครับ
มี ความ
อัน
อันนั้นโอโมค่ะ
นั้นผงซักฟอกค่ะ
ก่อนกินเนี่ยให้คะแนนกันเท่าไหร่ครับเต็ม10
ให้สาม
คุณหญิงอะครับ
ศูนย์ไปเลยคิดว่าไม่น่ากินด้วยกันได้
หนึ่งแบบให้ความหวังเตงอยู่เบาๆค่ะ
เป็นธรรมเนียมของตระกูลมองดูวัวนะคะที่เราต้องชนช้อนคำปลายกัน
นะครับ
one two คำปลาย
ไป
ชินจ้า
เราเริ่มอธิบายทีละคนได้เลยครับก่อนให้คะแนนทิ้งท้าย
เชิญเลยค่ะ
คือด้วยบัวลอยที่มันหวานอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันตัดกับตัว หม่าล่าที่มันเป็นรสเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเนี่ยมันเลยเหมือนมัน soft ความเผ็ดลงแล้วหวานมันทำให้มันกินได้แต่รสมันก็จะเป็นหวานหวานเค็มเค็มอ่ะมันอธิบายไม่ถูกแต่มันก็กลมกล่อมในระดับของมันอ่ะเออด้วยรสชาตินี้ให้ไปประมาณสัก6ละกันอยากลองก็ค่อยว่ากัน
บอกตรงเลยว่ากลืนเลยลื่นๆๆๆลงคอ
อะไรนะขอเรื่อยๆอีกที
ลื่นๆๆๆเลยค่ะไม่ผ่านการเคี้ยว ให้คะแนนบัวลอยก็ประมาณ8อะค่ะแต่ว่าพอกินกับหม่าล่าแล้วมันเค็มส่วนความเผ็ดอะไม่ได้รับรสเพราะว่ากลืนเลย
สำหรับดิฉันนะคะรสชาติมันคุ้นเคยมันเป็นแบบน้ำห่อหมกคือแบบห่อหมกนุ่มๆอ่ะเสร็จแล้วก็แบบมีรสเค็มๆแบบกะทิกะทิอ่ะถามว่ากินได้ไหมตอนแรกให้หนึ่งอ่ะพอใส่อันนี้เข้าไปอ่ะให้สอง
เออ
เราอย่าลืมมันมีซอสด้วย
เออ เออมันมีซอสด้วย
จานที่สองมาแล้วครับ เห็นสีด้วย
สมเจียมมันสนุกอ่ะ
2 เมตรเท่ากันดิ
เอาสองนะครับ
เออค่ะ
สามแล้วนะ
เออไปเถอะพอๆกันเนี่ย
พอถึงกูเยอะทุกทีเลย
เออพอๆกัน
เอากูให้เม็ดเดียวเลยเอา
ค่ะธรรมเนียมตระกูลมองดูบัวของเรา one two คำไป
ครับบาย
คุณถ้าคุณพร้อมแล้ว <laughs> เริ่มเลยนะคะ ขอน้ำ
ขณะที่สมเจียมเตรียมน้ำพูดเลยไหม
พูดได้เลยพูดได้เลย
หลังจากที่เปลี่ยนจากหม่าล่าผงเป็นหม่าล่าซอสด้วยการที่พอเป็นซอสหม่าล่ามันจะเป็นเหมือนน้ำมันพริกเผามันทำให้ตัวน้ำมันพริกเผามันจะมีความหวานมากกว่าผสมกับตัวบัวลอยอ่ะมันทำให้มันจะเหมือนหวานเข้าไปด้วยกันแล้วก็จะออกเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มปลายลิ้นนิดนึงก็เลยรู้สึกโอเคกว่าไอ้ผงอ่ะเพราะผงมัน
มันหนักเค็ม
เออมันหนังเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นนิดนึงสักเป็น6.5แล้วกัน
กินเข้าไปอ่ะเหมือนรสชาติเป็นน้ำมันพริกเผาเลย
อืม
ครับ
ตัวเผ็ดหมาล่าน้อยกว่าตัวนี้เหมือนกินเนี่ยอารมณ์น้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยมันก็กินได้กันอยู่อ่ะจากให้คะแนนเลยแล้วกันให้8เหมือนกันกินได้อ่ะเชิญค่ะคุณ
เซอร์คุณเซอร์
เซอร์
เออเซอร์ก็ว่าก็กินได้นะคะแบบรสชาติขอเปรียบเทียบรสชาติมันคล้ายๆพะแนงแต่ว่าเอาต๊อกบกกีใส่ลงไปแต่นิ่มๆ
อืมเนิบเนิบ
จะหนืดหนืดหนึบ
หน่อย
เนิบเนิบ
หนึบๆหน่อยในฐานะที่มาจากเกาหลี
หนึบเมอ มันต้องคนๆนิดนึง
อ๋อ
เพิ่ม เพิ่มแบบดีกรีนิดนึง
เอออย่าลืมนะคะคุณหญิงเราเป็นคนกินค่ะ
เรา เอา appetizer กลับไปได้แล้วครับผมเตรียมครับ
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวครับกับชีสเค้กคุณย่าส่งมาให้ครับ
เค้ก light ๆแบบ fluffy fluffy นะคะ
นี่ทริคจากคุณย่าครับ
ชินจ้า
ตั้งชื่อว่า coconut cake on top ด้วยมะละมะละมีอันเดียวแต่ถ้ามีสามอันก็เป็นมะละมะละมะละ
มาละมาละมาละ
ทุกคนรอทำเนียมอยู่
รอ
one two three คำไป
ตามไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว กำลังซึมซับ
ความเค็ม
ตอนเห็นครั้งแรกก่อนกินรู้สึกให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
เค้กอะให้10
เค้กให้10
ให้10เหมือนกัน
แต่พอใส่ผงเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่ผงหรือเปล่าว่ามันไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดหรอ คุณไม่แน่ใจว่ามันเผ็ดไหม
แป๊บนึง
คุณไม่แน่ใจว่ามันเผ็ดไหมคุณต้องลองชิมเพียวๆคุณคิมต้องลองชิมเพียวๆนะคะ
อ่ะ อ่ะ คือผมไม่มั่นใจว่ามันเผ็ดหรือเปล่าไง
คุณมั่นใจไหมคะว่ามันเผ็ดไหม
มั่นใจมากค่ะมั่นใจมากค่ะมั่นใจมาก ทำไมมือสั่นๆล่ะคะคุณคิม
ไม่เผ็ดจริงเหรอ
อืม
จริงดิ
ไม่เผ็ด
อืม เค็มเลยอ่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนกินเกลือ เหมือนพริกเกลือ
เผ็ดไปปลายๆใช่ไหม
เค็ม
ปกติคือเค้กเวลา on top เราจะ on top ด้วยแบบโกโก้หรือผงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น texture แบบขมหน่อยๆตัดหวานแต่นี้มันเป็นเค็มตัดหวานอ่ะซึ่งมันไม่มีความเข้ากันอ่ะมันเลยเป็นแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบให้ไปประมาณ4อะไรอย่างเงี้ย
เค้กอร่อยแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเอามากินด้วยกัน
มันจะเข้ากันได้
มันไม่เข้ากันหรอกแต่ว่ามันก็กินได้
คือจังหวะที่กินเนี่ยคือพอเอาเข้าปากปุ๊บเค้กนี่คือนุ่มหายละลายไปในปากเลยแล้วเหลือแต่รสหม่าล่าเค็มๆเผ็ด
อ๋อ
อืม
อันนี้คือชีสเค้กกับซอสหม่าล่าครับ
ๆหม่าล่าล่าอะไรคะ
มาล่าอะไรคะ
มาลาล่าสัตว์มาลาล่าสัตว์
กินกันเถอะค่ะกินเถอะค่ะ
เออกินเถอะครับ
One two three คำไป
กำไป
บอกเลย เอาไว้อันนี้ไม่ได้ว่ะ ไม่ไหวช่วยหน่อย อุ้ยอันนี้ไม่ได้จริงว่ะ อันนี้ไม่ไหวอ่ะขอพูดกันนะขอพูดก่อนเลย
ก่อนกินคิดว่าไงบ้างครับ
ชีสเค้กอ่ะมันอร่อยของมันอยู่แล้วแหละแต่คิดว่ามันน่าจะโอเคกว่าใส่ผง
ครับ
แต่กินไปไม่น่าเชื่อค่ะอ่านปากดิฉันนะคะ มากมันเป็นชีสแบบชีสจริงๆแล้วมันเลี่ยนแล้วมีน้ำมันหม่าล่าโปะอยู่โอ้โหขนลุกพูดเลยค่ะเดียวขนลุก
คุณเซอร์เลยครับ
ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งนั้นนอกจาก ไม่เอาแล้วอะไม่เอาแล้ว
จะอธิบายให้เขาพูดให้ฟัง อันนี้มันเป็นชีสเค้กแบบที่มันเป็นชีสที่ไม่ได้เป็นเนื้อแข็งหรือว่ามันร่วนหรือเป็นชิฟฟ่อนอ่ะ ด้วยชีสมันจะเป็นเละๆของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผสมกับตัวไอ้ซอสมันเนี่ย ซึ่งมันเป็นความมันหวานที่แบบพอเลี่ยนมันเจอเลี่ยนแล้วมันแบบยิ่งทวีความเลี่ยนอ่ะ
โอ้
แล้วมันออกเค็มชีสผสมไอ้รสนั้นนะมันไม่ได้อ่ะ
ขนลุกอ่ะ
ติดลบอ่ะ
จริง
-10อ่ะ-100อ่ะเออไม่ผ่านอ่ะ
เออนี่คือแบบไม่ผ่านถ้าให้คะแนนคือติดลบ
คือ
เท่าไหร่กันครับรวมกันแล้ว
-100 เลยบอกเลย
โอ้ยลบลบเลยลบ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 อ่ะ
คือ
ลบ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 ไปเลย <laughs> ไม่
เออ
เค้กมะพร้าวยังโอเคไง
ไหวอะ
ใช่
มันหวานหวาน
ถ้าเมื่อกี้กับเมื่อกี้มะพร้าวอ่ะยังน่าจะได้เพราะมันยังมีตัวเนื้อ
เอางั้นอยากลองชีสกับตัวผงหม่าล่าไหมครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาละ
ไม่อยากลง สมเจียม next
ยังไหวเหรอครับ
เอาอันเนี้ยไปเก็บก่อน
ไม่ไหวไม่ได้ด้วยเหรอ
เอาออกไปก่อน
เออที่บอกกัน
เราสามารถแบบไม่จบคอร์สได้ไหมคะคุณสมเจียมไม่ได้ใช่ไหมคะ
เสียดายของนะครับคุณนาย
ไปก่อนนี้คืออะไรคะ
อันนี้ครัวซองมาจากคุณปู่ครับคุณปู่ส่งมาให้จากฝรั่งเศสตอนคุณปู่ไปเที่ยวครับ
ทำไมต้นตระกูลเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารและขนมหวาน
นี่
คือแบบจะใช้ปากรูดเข้าไปก็ไม่
คุณคิมโอเคไหมคะ
ก็รูดไม่ลงแล้วอะ
ครับ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวกับชีสเค้ก
ไม่ไหวกับชีสจริงๆ
อันนี้ก็คือให้กินตามแบบ
เสียดาย
traditional
ใช้แบบผู้ดีเอาเริ่มจากตัวไหนดีก่อนครับคุณนาย
เริ่มจาก
ควรจะเริ่มจากตัวธรรมดาก่อนครับ
ช่วยจากธรรมดาครัวซองธรรมดาเราจะสาธิตการรับประทานแบบตะวันตกเลย
มันจะได้ไม่พังที่ เออ
สีกค่ะสีก
สีกอ๋อ What is mean สีก
ภาษาอีสานสีกภาษาไทยฉีกค่ะ
อ๋อ
เอาไหนเมื่อกี้บอกตะวันตกคะ
ว่า
ได้แล้วโอเค
ตะวันตกเฉียงเหนือ
เอาลืม เอาสัน
ประสาน แค่นั้นเลย
อะไรนะคะ
เอาวาสันอันนี้
ใช่เลยค่ะ
ผมเตรียมคือให้จิ้มกับตัวซอส dip ที่ให้ไว้ในจาน
ครับแล้วก็เป๊ะกับผงได้เลยครับ
ไฮโซจังเลยอ่ะ ซอสดิบอ่ะ
คุณนายจ้ำผงครับ
จำผงนะคะไปแล้วนะคะ อืม
นัวค่ะนัว รอบนี้น่าจะรอดนะฮะ
ยังไม่รู้รสเลยค่ะชิม
อย่าไปจำซอสด้วยนะคะ
ได้ครับ ล้างไต เต็ม
ลองจำซอสให้เขาดูหน่อยสิครับ
เอาจ้ำซอสนะคะ
มือสั่นนะ
ไม่จิ้มสัตว์
คุณจิม มีคุณจำเยอะไหมอ่ะ
เยอะเยอะอยู่เลยไหม
คุณเบะลงเลยเหรอ
เบ้เลยควายขึ้นด้วย
อืม จ้ำเหมือนแจ่วบองเลยนะ
คือถ้ายังไม่รู้อ่ะเคยเห็นอย่างนี้ไหมเขาจะเอาตรงนี้ก่อนแล้วก็อย่างนี้ตามเลยป่ะ
เป็นการกินแบบเกาหลีใช่ไหมครับคุณทีม
ไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs> ทำแบบธรรมดาไม่แย่กว่าแล้วทำแบบนี้แย่กว่าเดิม
เอากินเสร็จแล้วให้คะแนนครับ พอเห็นตอนแรกวางไว้รู้สึกว่าเป็นไงครับ
คิดว่าหม่าล่ากินอะไรกินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากันเข้ากัน
ให้คะแนนความฮิตเท่าไหร่ครับ
สัก5ธรรมดานี่แหละปกติเลยไม่มีอะไรจิ้มผงก่อนนะอธิบายเป็นตัวเลยผงด้วยที่บอกอ่ะมันไม่ค่อยเผ็ดมันเค็มแต่มันจะเป็นเผ็ดปลายรสชาติตอนปลายมันจะค่อยๆเผ็ดแล้วค่อยๆซาบซามาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะออกเค็มแบบเค็มไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยให้คะแนนผงอ่ะ3ส่วนพอมากินกับไอตัวที่เป็นซอสอ่ะมันก็ออกหวาน แต่เป็นหวานในทางเค็ม <laughs> เข้าใจปะมันเป็นหวานหวานน้ำมันพริกเผาอ่ะมันก็จะออกเป็นหวานหวานเค็มๆอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้เข้ากับครัวซองหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเอาสองอย่างมา mix กันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เป็นเค็มเค็มเค็มแหม
แหมแหมด้วย
<laughs> แล้วแหม ก็เอาไป3อ่ะคือเป็นคนชอบกินครัวซองนะแต่เจอแบบนี้ก็แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
คุณเซอร์ก่อนเลยค่ะ
ความจำเลือนเลือนไปหมดแล้วค่ะเหมือนโดนหมาล่าล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่ามีแต่รสเค็มเค็มเค็มเหมือนเอา ครัวซองมาจิ้มกับพริกเกลือที่หนักเกลือและหนักผงชูรสอะค่ะอารมณ์นั้นเลยส่วนอันเนี้ยก็คือแบบเป็นพริกเผาแบบเค็มๆหวานๆไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เมื่อเจอกับครัวซองหนักไปทางเค็ม
อืม
เค็มครัวซองจิ้มกับอะไรนะเนี่ย
ทำไมคุณหญิงปากสั่นครับ
ผง
ผงมาล่า
ผงมาล่าเค็มอารมณ์จิ้มเกลือเลยอ่ะพริกเกลือเลยแหละ
อืมมะม่วงน้ำปลาหวานเนาะ
อืม ใช่เลยซอสครัวซองมันไม่รู้ว่าตอนนี้คือมันเฉยๆมันลอยๆอะค่ะ
ทำไม แล้วคุณหญิงให้คะแนนเท่าไหร่ครับตอนนี้
อะไรลอยนะคะอะไรลอยนะ
อะไรลอย
คุณหญิงให้คะแนนจานนี้เท่าไหร่
สามก็พอแล้วค่ะ
เอางั้นเชิญจานต่อไปครับอัน
อืม
ๆมันยัง
นี้คือครัวซองอัลมอนด์ส่งมาจากที่เดียวกันครับ
ยังต้องกินอีกเหรอคะ
ไปให้สุดไปให้สุด for YouTube for YouTube for YouTube
เดี๋ยวไม่ครบคอร์สเดี๋ยวไม่ครบคอร์ส
ไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวไปบอกว่า หลังๆมามันจะลอยๆ เริ่มคืออะไรไม่ออก รสชาติไม่ต่างกัน
นี่ต่างกับอันแรก
มันมีรสช็อกโกแลตเพิ่มมานะ
ครัวซองอัลมอนด์มันมีไส้ช็อกโกแลตด้วย <coughs> มันก็เลยทำให้เหมือนรสชาติมันดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าด้วยทุกๆอย่าง texture ทุกอย่างมันไม่ได้ต่างกับอันแรกเออ
เหมือนเดิม ระดับความเค็มเท่าเดิม
เหมือนเดิม เอาประมาณเดิมอ่ะ 4 คะแนน5คะแนนเหมือน
ประมาณเดิม
3.5 ค่ะให้เพิ่มมา
เดิม
เนอะ
ประมาณเนี้ย
นิดนึง
เรากินมาครึ่งทางแล้วเนาะสมเจียมต่อไปอ่ะมีเครื่องดื่มอะไรไหมอ่ะ
มีครับกาแฟจากคุณปู่ส่งมาอีกแล้วครับ
เราจะได้ทานกาแฟที่เป็นกาแฟใช่ไหมคะไม่ใช่แบบ
ใช่ครับ
ล้างปากบ้าง
โอ้โห
โอ้กาแฟนางเงือก
กินยังไงอะ
ง่ายมากเลยครับ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอแก้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอเสียดายแล้วหนึ่ง มีแก้วแยกไหม
ไม่ครับมันโบ๊ะเดียวเลยครับ บรุ
โอ้
บรุ อ้าว
ไม่ละลายใส่เพิ่ม
พอละมั้ง
ใจเย็น
คุณนายก่อนเลยครับ
เทใส่ช้อนนี้เหรอคะ
Lady first Lady first
ต้องเทใส่ช้อนก็ได้ครับแล้วค่อยซูดแบบผู้ดีครับ
มาค่ะ มาเดี๋ยวชงให้นะคะ มาค่ะ
Oh my god นี่พริกหม่าล่าลอยละล่องเลยนะคะ
ตายแล้ว
ไม่ชนนะคะไม่ชนนะคะ
ไม่ต้องชนค่ะ กินเลยค่ะ
อ้าว
ฉันจะพาเธอลอยไปแล้วค่ะ
เริ่มชิมค่ะ เสียงสดสะใจมากเลย <laughs> เป็นไงบ้างคะ
เอาเฮ้ยอะไรวะ
ไม่ ต้องบอกว่า
พริกน้อยไป
เออ
อ้าพี่น้อยไป
อ้าว น้อยเหรอคะ
ดูดูดู
หนึ่งมีสามคนใส่สามช้อนค่ะ
นี่คุณทำอะไรลงไป
คุณนายรู้ไหมว่าคุณนายต้องกินนะ
พออยู่ดี
ตักให้เพื่อนทีละช้อนค่ะ
กลิ่นหม่าล่าฟุ้งกระจายไปหมดเลย
คุณกิมบอกว่าเมื่อกี้มันน้อยไป
สีนี่คือเข้มขึ้นเลยนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
คุณนายก่อนครับ
ช้อนเดียวใจสั่นเลยค่ะ
กาแฟเหรอคะที่ทำให้ใจสั่น
หมาล่า
หม่าล่านี่แหละค่ะ
หนึ่งเตาซ้ำ
เดี๋ยว เอา
ข้อน้ำ
นี่กูทำอะไรลงไปฉันมาทำอะไรที่นี่
เขาต้องบอกว่าช้อนแรกไม่เป็นไร
ช้อนต่อไปติดเค็มขึ้นตา
ช้อนแรกต้องบอกว่าไอ้กาแฟมันเข้มข้นอยู่แล้วไงแล้วพอใส่ผงมันมีนิดเดียวจริงๆมันเหมือนกาแฟมันกบ
อืม
ใช่มันออกขม
หม่าล่า
ผงมาล่ามันทำให้มันขมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีกลิ่นมาล่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเพิ่มไปอีก3ช้อน
มาล่าขึ้นคอ ก็อย่างที่บอกว่าตัวผงมาล่าที่ลองกินเปล่าๆไปอ่ะมันเค็มไง
เค็ม อืม
เออ
มัน
เผ็ดปลายๆนิดนิดเดียว
นิดเดียวเลยมันก็เลยเป็นแบบเค็มแบบกาแฟเค็มอ่ะ
คะแนนก่อนกินคิดว่าไง
สักสี่สักห้า
อืม
หลังกินนะครับทุกคนพร้อมกันเลย
เออ
ติดลบ
ลบ
ติดลบเลย
ลบเท่าไหร่ครับ
ห้า
ลบแบบลงนรกไปเลยอ่ะ
เออ
แต่ดีกว่าชีสเค้กอยู่
เออแต่ชีสเค้กนี่
อันนั้น-100 อันนั้นนะ
อันนั้น -100อันนี้ใช่ประมาณ-20ประมาณนี้เออ-20
-20
50
เออ-50
แก้วสอง
แก้วแรกไม่เป็นไร
แก้วถัดไป
ใส่เพิ่มไหม
ขอมาเราก็จะจัดให้ไม่ต้องเอาน้ำเยอะหรอก
โอ้
โอ้โห
ย
ไปก่อน
คือผมว่าไม่ใช่ของเจียมแล้วแหละ
ตั้งชื่อว่ามอคมาละ
บอกครับมาล่า โอ้โหแม่ง
รสชาติของช้อนที่แล้วยัง
ตาตรึงหนึ่ง
ตรา
ครับ
สองสาม เอ้า อร่อยปะ
ให้คุณนายอธิบาย
กาแฟเนี่ยคือมันคือมอคค่าแล้วผสมกับซอสที่มันเป็นรสหวานกินลงไปมันหวานๆเผ็ดๆเอาไม่เคยกินเอาอร่อยว่ะ
คุณนายเพื่อเป็นการตรวจสอบคุณนายกโชว์หน่อยครับแก้วโชว์
ยกโชว์อะไร
กินแก้วจะกินแก้วยกแก้ว
บ้าบอ
อร่อยนี่ครับ
for YouTube for YouTube for YouTube for YouTube
อ่ะกินก็ได้อุ้ย
เออ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ยังไงสิ
ให้ประมาณ6อ่ะ
อ๋อหก
ไหนบอกอร่อยครับทำไมเหลือหกอะครับ
ก็อร่อย
ก็คืออร่อยกินได้
มันเพิ่ งลอยขึ้นคอมันเหรอ
อร่อยกินได้
ตอนนี้เวียนหัวแล้วค่ะเวียนหัวแล้วเหมือนเราเมาน้ำมันหม่าล่า
เออไป
เออรู้สึกเหมือนแบบมันเค็มๆมันๆขมๆบอกไม่ถูกถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยหรอกแต่ว่าแบบมันกินได้กว่าอันเมื่อกี้ช้อนนี้กับช้อนเมื่อกี้ช้อนนี้ดีกว่าเยอะ
คุณจิมว่าไงครับ
<laughs> ด้วยจากการเปลี่ยนจากผงเป็นตัวซอสไอ้นั่นมันก็เป็นเหมือนน้ำมันพริกเผาอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันทำให้กินง่ายขึ้นแล้วมันตัวน้ำมันพริกเผามันหวานดังนั้นพอกินพวกไอ
ซอส อืม
มอคค่าเนี่ยมันก็ทำให้แบบเป็นหวานเจอหวานแล้วก็จะมีกลิ่นเผ็ดนิดๆมันทำเป็นเหมือนเผ็ดเผ็ดปลายปลายลิ้นมันเป็นกาแฟแบบหวานเผ็ดอ่ะมันก็เลยเป็นแปลกๆกินได้ไหมกินได้
แต่ไม่กินดีกว่า
แต่ไม่กินดีกว่า <laughs> เป็นอะไรที่แปลกใหม่เอางี้ดีกว่า
เออ
เอากระดกโชว์ครับกระดกโชว์เพื่อความแปลกใหม่
เป็นรสชาติแปลกใหม่
มันกินได้มันกินได้จริงๆ
เออรสชาติแปลกใหม่
มันกินได้มันกินได้แต่แค่ว่าให้เลือกกูไม่กิน
เอ๊ะแล้วถ้าเราใส่ผงลงไป
คุณนาย
คุณนายใจเย็นคุณนายใจเย็นโอ้
คุณนาย
my god
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
คุณนายคุณนาย
เดี๋ยวเขาลุก
มันจะไปยากอะไรล่ะคุณนาย
เนาะไข่มุกเลยยังใส่เลยเนาะ <laughs> ชิมก่อน อ่า
ไว้เดียว
อ่ะไม่ไหว
สรุปเมนูนี้ให้เท่าไหร่ครับ
ฉันให้หกฉันให้หก
กุมขมับ
ให้หก
อืม
ตัวซอสนี่เหรอคะอ๋ออันนี้ก็ให้สักประมาณ4-5ก็ได้ค่ะคือมันกินได้แต่มันก็ไม่กินดีกว่า
ใช่ผมให้แห้งอย่างที่บอกมันกินได้แต่ว่ามันอยู่
แต่
เสียง
ที่ว่าคุณจะกินไม่กินแค่นั้นเอง
มันเสียงบีบี
หลังจากที่เรารับประทานเครื่องดื่มไปแล้วนะคะต่อมาจะเป็นเมนูสุดท้ายเป็นเมนูของหวานจริงๆนั่นก็คือ
ครับ ครับ จริงๆ ไอติม
ผมให้ Lady First หยิบก่อนเลยอะ
กะทิแล้วกัน
โอเค
เปิดฝาครับเปิดฝาพร้อมกันครับ
เปิดฝานะคะ
ครับ คุณเซอร์ได้อะไรครับ
ช็อกโกแลตชิพค่ะ
คุณหญิงนะครับ
รสกะทิค่ะ
คุณคิมนะครับ
<laughs> ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับ
มันใส่แล้วมันทำให้แบบเบอร์เหมือนที่คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
มันตื้อๆแล้ว
เออ
ตักใส่คนละช้อนครับ
ตักอะไรใส่คะ
ผงครับ
จิ้มไหมอ่ะ
ได้ครับดริปเลยครับ
เปลี่ยนเป็นจิ้มนะเสียดายของนะ
เออ นี่ไง
กินธรรมดาทีหลังเลยนะค่ะ
กะทิบวกมาละ โอ้
ช็อกโกแลตชิพคลุกหม่าล่าค่ะ
กินแล้วนะหนึ่งสองสาม อืม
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 อืม กูว่ากูไตวาย
ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นไงครับ
ไม่โอเค
ทำไมอ่ะ
มันเค็มอ่ะ
มันเค็มอ่ะ
มันไม่เข้ากันอ่ะเอางี้ดีกว่า
พยายามเอาแบบเอาลิ้นไปบี้ให้มันเข้ากันในปากเพื่อจะให้ไอติมความหวานของไอติมเนี่ยช่วยกลบรสของหม่าล่าไม่ช่วยเลย
อืม สังเกตว่าตอนนี้คุณ
เอาต่อไปสุดท้าย
ต่อไปคือเราใส่ซอส
น้ำพริกครับ ใส่ซอสครับ
ผงไม่ไหวจริงๆว่ะคือแบบไม่ไหวอ่ะ เอาจริงไม่ไหวเลยจริงๆอันนั้น อันนี้ต่อมา อืม อันนี้โคตรไม่เข้ากันเลย
ทำไมคุณเซอร์ชิวจังครับ
มันไม่แย่ค่ะ
เอาคุณเซอร์บอกจิ้มมาเยอะเหรอครับคุณเซอร์ต้องเพิ่มสิครับ
อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีลองอีกทีค่ะลองอีกที
อืม
มาแล้ว
มันไม่เข้ากันเลยอ่ะ
เค็มอ่ะ
ผงอะไม่เท่าไหร่พอใส่ซอสแล้วแบบ
ไม่เข้ากันเลยอ่ะ
มันแบบว่ามันแหละแยะแยะแยะ
เอาก่อนกินให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
สอง
2
ศูนย์
0
3
แล้วหลังกินนะครับ
ลบ
ติดลบ
ลบเท่าไหร่อะ
-30
อืม
ลบห้า
จัดอันดับสิ่งที่แย่ที่สุดดีกว่า
ชีสเค้ก
ทุกคนโหวตเลยว่าอันดับแย่สุดนะคะคือชีสเค้กไม่ควรกินกับหม่าล่าเลยถ้าใครไม่เชื่อไปลอง
บาร์ชีสเค้ก
อืม
เออแล้วพออันดับถัดมาอันดับสองของที่แย่ที่สุดคือไอติม
อันดับ
ให้กาแฟ3ช้อน
กิมอะครับ
เออจริงๆผมอยากได้ทุกอย่างเลยนะอันดับสองผมก็ว่าไอติมไม่ควรจะกินกับมาล่า
เออ
อ่ะอันดับสามครับ
อันดับสามคือกาแฟ
อันดับ3ไอติม
ไอติม
อันดับสามผมกาแฟ
อันดับสี่อะครับ
ครัวซอง
ครัวซอง
ปสอง
อันดับห้าสุดท้ายรู้แล้วครับ
บัวลอย
บัวลอยบัวลอย
บัวลอยค่ะ
แสดงว่าบัวลอย
มันยัง ชนะเลิศ
เออ
บัวลอย
ยังไม่รู้เลยว่าหม่าล่าประวัติเป็นมายังไงอะไรยังไงอะ
อ่ะครับแล้วตัดเข้าช่วงสาระมีอยู่จริงครับ
วันนี้เรามากินหม่าล่ากันที่มาที่ไปของหม่าล่าเป็นพริกชนิดหนึ่งของประเทศจีนซึ่งเขาจะออกเสียงว่าหม่าล่าไม่ใช่หม่าล่าแต่ก็คือด้วยการที่พูดง่ายภาษาไทยก็เลยเป็นหม่าล่าคำว่าหม่าเนี่ยมันเป็นอาการชาที่ปลายลิ้นกับคำว่าล่าเนี่ยที่แปลว่าเผ็ดพอเอามารวมกันเนี่ยมันคือความเผ็ดที่ทำให้ชาที่ปลายลิ้นซึ่งมันมาจากเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮวาเจียวถ้าออกเสียงถูกหรือผิดยังไงขออภัยนะครับมันก็คือพริกชนิดหนึ่งคล้ายๆพริกไทยเสฉวนของประเทศจีนมันก็จะมีขนาดเท่ากับตัวเม็ดพริกไทยดำเนี่ยเอามาบดแล้วก็ทำมาเป็นเครื่องเทศให้กินกันนี่แหละครับที่มาของหม่าล่าครับยังไง
วันนี้นะคะคอร์สอาหารแบบ chef's table ของเราเอาหม่าล่ามากินกับอะไรก็อร่อยมั้ง
ก็อร่อย
กินอะไรกันก็เข้ากันเข้ากัน
จบลงเพียงเท่านี้นะคะพร้อมกับความมึนๆอื่นๆลอยๆล่องๆเมาๆ
รู้สึกเหมือนสมเจียมแค้นอะไรเรามาค่ะ
เนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพวกเรารายการ ATELAB เอานู่นเอานี่มาผสมกันทำให้ทุกคนได้ดูนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอยากให้ทำอะไรวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไร อะไร อะไรวะอะไร อะไรวะอะไร อะไรวะ
DJ ภูมิ